แกงส้มปลานิลใส่ผักบุ้งแก้ว ตามมาเบิ่งค่ะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดจั่งสิแซ่บสินัวเนาะ ต้มน้ำ เอาปลาร้าใส่ลงไปค่ะ เอาหัวปลาใส่ลงไป มื้อนี้สิต้มหัวปลาแล้วก็เอามาตำใส่เครื่องแกงก่อนค่ะ ปิดฝาค่ะ รอให้สุก หลังจากปลาสุกแล้วเนี่ย เราก็เอาขึ้นมาพักให้เย็นค่ะ แล้วก็แกะเนื้อเพื่อที่จะรอเอาไปตำใส่เครื่องแกง มื้อนี้สิตำใส่พริกแกงส้มไตค่ะ กลิ่นนี่หอมคักเด้อพี่น้อง พริกแกงภาคใต้ เอาพริกแกงใส่ลงไปแล้วก็ใส่กะปิเล็กน้อยค่ะ ต้องการความหอมจากทั้งกะปิแล้วก็จากปลาร้านำ เอาเนื้อปลาใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ตำใส่กัน ตำให้เข้ากันดีค่ะ ช่วงที่เราตำ เราก็ต้มน้ำรอ ตำเสร็จพอดีอะพี่น้อง น้ำเดือดค่ะ เอาทุกอย่างที่เราตำมาใส่ลงไปในหม้อ ตำเนื้อปลาใส่น้ำแกงสิได้ข้นๆ ค่ะ สิได้น่ากิน เอาน้ำปลาร้าใส่ลงไปค่ะ น้ำปลาร้าที่ต้มหัวปลาเมื่อกี้ใส่ลงไปนำ หอมพี่น้อง ได้กลิ่นนี่แอบน้ำลายแตกแล้วค่ะ หลังจากนั้นก็มาปรุงค่ะ ปรุงด้วยเกลือ แล้วก็บีบบักนาวใส่ค่ะ ส่วนมากแกงส้มภาคกลางเขาจะใส่บักขาม ใส่บักขามเปียกเนาะ แต่ถ้าทางใต้อะเขาจะใส่บักนาว ผู้ใดยังบ่เคยกินลองเฮ็ดกินเบิ่งค่ะ ใส่บักนาวนี่ก็จะได้รสแซ่บอีกแบบหนึ่ง ถ้าใส่น้ำบักขามก็จะได้หวานอมเปรี้ยว ถ้าใส่บักนาวนี่ก็จะได้เปรี้ยวชื่นใจค่ะ แซ่บ หลังจากนั้นก็ชิมเบิ่งค่ะ เมื่อกี้ใส่ไปสองลูกยังบ่ค่อยเปรี้ยวค่ะ ใส่เพิ่มไปอีกลูกหนึ่ง ปรุงรสให้ได้ก่อนค่ะ แล้วค่อยเอาเนื้อปลาหรือว่าผักใส่ลงไป เอาน้ำตาลปี๊บใส่ลงไปนำค่ะ ปรุงให้ได้รสกลมกล่อม เค็ม เปรี้ยว หวาน ตอนนี้ได้รสชาติถูกใจแล้วค่ะ เอาปลาใส่ลงไป มื้อนี้เป็นปลานิลตัวใหญ่ๆ เลยค่ะ เอาลงแป๊บเดียวปลาก็สุกเนาะพี่น้อง เอาผักบุ้งแก้วตามลงไปค่ะ กดให้ผักบุ้งอยู่ใต้น้ำแกงค่ะ ปลานิลเพิ่นหั่นบางเนาะ จะสุกไว ตอนนี้สุกแล้วค่ะ พร้อมที่จะตักเสิร์ฟแล้ว แกงส้มปลานิลใส่ผักบุ้งแก้ว รสนัวๆ รสกลมกล่อมค่ะ ถ้าจะเว้าเป็นภาษากลาง แซ่บแฮงพี่น้อง ทั้งหอม ทั้งอร่อยค่ะ มื้อนี้เฮ็ดกับข้าวท่ามกลางสายฝน เสียงปอกแป๊กปอกแป๊ก เสียงฝนตกเด้อค่ะ พี่น้องเบิ่งแล้วถ้ามักถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง Phaka พาแซ่บแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ เจอกันคลิปหน้าค่ะ